สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมเจ้า Meteor 650 นะครับผมตัวนี้ลูกค้าออกรถมาใหม่เลยครับแล้วก็เอามาลงที่ร้านเราเลยครับก็จะมีการจัดแต่งครับ เรามาดูกัน
ต้องเลือกโครงด้วยเนี่ย
ใหม่จริงครับวันนี้วิ่ง7 โลครับผม
มาอะไร
สิ่งที่เราทำไปนะครับผมก็จะมี ใส่โม่งหน้าครับเป็นโม่งหน้าตัว TSports ครับผมแล้วก็ย้ายไฟเลี้ยวครับลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ crash bar ครับผมกันล้มครับแข็งแรงครับตัวนี้
อันนึง
แล้วก็จะเป็นแฮนด์แต่งครับผมตัวนี้แฮนด์แต่ง เป็นแฮนด์2ชั้นครับตัวนี้ ความสูง10 นิ้วครับผม แล้วก็จะเป็นพวกปลายท่อครับปลายท่อสลิปออนครับ เป็นงานสแตนเลสครับผม
นี่ Shopee ไม่
แล้วก็ใส่ตัวโหลดหลังครับผมตัวนี้ ทำให้รถเตี้ยเพิ่มมา2 นิ้วครับผม สำหรับคนที่ขาไม่ถึงครับผม หรือว่ารถสูงเกินไป ใส่ตัวนี้ก็เพิ่มความมั่นใจได้ครับแล้วก็จะมีใส่ตัวพิงหลังครับผมตัว sissy bar ครับ ใส่พิงหลังครับกันตกครับผมเวลาออกตัวแรงๆเนี่ย กันคนซ้อนหงายหลังได้ครับ เรามาฟังเสียงท่อกันครับผม
เนี่ยตอนที่เคยไปแข่งไอ้บอสไม่ได้ อยากได้บอกที่ทำไมแล้วทำไมต้องไปดูที่มันแพงวะ
จะออกทุ้มๆหน่อยครับตัวนี้ เป็นท่อคู่ครับ ตัวนี้แฮนด์เปลี่ยนซ่อนสายไฟครับผมเอาสายไฟไว้ในแฮนด์ครับซ่อนสายอย่างดีครับ หุ้มด้วยฉนวนอย่างดีครับตัวนี้ เป็นไฟหน้าแต่งครับผมเป็นไฟ LED ครับตัวนี้ ท่านใดสนใจอะไรจัดแต่งตัว Super Meteor 650 ก็ติดต่อ ทางเพจ OK Easy Shop ได้ครับผม หรือว่าสนใจอะไรที่ไหนก็สอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับผม